ตอนนี้ผมอยู่หน้ารามคำแหงนะครับ ทำไมเงียบจังนะเมื่อก่อนหน้ารามจะมีตลาดคึกคักเลยนะคนเดินกันแออัดเลยตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วครับดูสิครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับเกตทางก็จะมีของขายเยอะเลยนะ ซึ่งจะมีเสื้อ ผ้าของกินอะไรเยอะเลย ซึ่งคนมาเดินก็เบียดเสียดเยียดยัดกันเลยนะแต่ตอนนี้ เงียบ ร้านไปอยู่ไหนเนาะ ร้านไปอยู่ไหนกันหมด แถวนี้ก็ไม่มี แถวนี้ก็ไม่มี โล่งเลย คนก็ไม่มีร้านก็ไม่มี ก็สัมพันธ์กันเนาะ แล้วคนก็ไปไหนกันหมดเนาะ มีแต่ไอ้ด่างนี่แหละ อ๋อนี่มีบ้างบางร้านฮะ แต่ก็อยู่โซนติดข้างในเลยนะไม่ออกมาแนวฟุตบาท ห้ามจอดบนทางเท้าเด็ดขาดปรับ500ท่านผู้มาตลาดไอ้จอดใต้ตึก5 มราม4 2 5เงียบ ตอนนี้มาถึงหน้าวัดเทพแล้ว อ๋อไม่ใช่วัดเทพโรงเรียนเทพลีลา ไปดูสิคนก็เดินเข้านี้มีอะไร นี่ ข้างในมีตลาดนะผม สงสัยร้านมาอยู่แถวนี้หมดแล้วล่ะ เขาน่าจะปรับ ภูมิทัศน์สองข้างทางไม่มีร้านค้าขายนะ ร้าน ขายเสื้อผ้าก็อยู่ในโซนนี้หมดเลยนะ มีเยอะแยะมากมายเลย นี่ ใครอยากจะซื้อหาเสื้อผ้ามาเลย โรงเรียนวัดเทพลีลานะ นี่ผ้าก็ไม่แพงนะ ซึ่งของขายสุดลูกหูลูกตาจริงนะ ทั้งโรงยิมเลย นี่แบกับดินก็มี เยอะเลย ผักสดก็มีนู่นกับข้าวอยู่ฝั่งโน้น เยอะเลยนี่ผักเปิกทำกับข้าวนะ ส่วนเป็นกับข้าวก็มีนะ ขนมก็มีนะนี่ เยอะเลย เนี่ยกับข้าวเนี่ยโอ้ต้มงัวต้มงัว โอ้โหดูสิ น่ากินจ้ะกับข้าวก็น่ากินจ้ะ โอ้ยทำใหม่ๆสดๆนี่ขนมหวานก็มีโอ้เยอะเลยอ่ะ จะกินอะไรดีนะเยอะเลยครับผม อยู่ในโซนตลาดนะครับแต่ข้างนอกเขาน่าจะปรับ แบบการขายแม่ขายริมฟุตบาทนะฮะ อาหารญี่ปุ่นก็มีเนี่ย ไทยๆก็มี ตรงนี้สดๆเลย กุ้งหอยปูปลา อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ น้ำห้อย น้ำห้อย นี่ หอย นี่ เงาะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาดเปิดก็มาได้นะ ตลาดเทพลีลานั่นเอง